เอ้ย yo what's up สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BBQ Gamer อีกครั้งนะสำหรับวันนี้ผมจะพามาริลิหรือว่า Azumarill เนี่ยมาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เนื่องจากว่าใน patch ล่าสุดเนี่ยตัวนี้มันได้รับการ buff มานะครับ มันจะมี move ไหนที่ได้รับการ buff ให้เก่งขึ้นบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ สำหรับ move ที่ผมจะเล่นนะก็จะเป็นสายไขว้นะครับ เราจะไขว้ move กันระหว่างอันแรกก็จะเป็น Aqua Tail อันนี้นะฮะ ล่าสุดก็ได้มีการ buff damage ให้แรงยิ่งขึ้น ปรับลด cooldown ลง แล้วก็อัตราการฟื้นฟู เอช พี หลังจากเราใช้ move นี้โจมตีใส่ศัตรูเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ จากที่ผมลองเอาไปเล่นดูนะ move นี้ถ้าเกิดว่าเราโจมตีที่ระยะไกลนะ มันจะแรงมากๆเลยนะครับ ตอนนี้นะสาย Attacker โดนไปไม่กี่ทีก็เรียกได้ว่าจุกครับ เจ็บแบบจุกๆกันเลยทีเดียว ถัดมาก็จะเป็น Play Rough อันนี้นะครับ ได้มีการ buff ให้มี damage ที่แรงยิ่งขึ้น แล้วก็ปรับลด cooldown ด้วยครับ เรียกได้ว่าสายนี้เนี่ยเป็นสายที่ค่อนข้างที่จะดีเลยสำหรับในตอนนี้นะ ซึ่งถ้าเกิดว่ามันใช้ร่วมกันเนี่ย มันจะมีเทคนิคนิดนึงนะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ สำหรับ Aqua Tail นะครับ เรามาดูกันเลย ถ้าเกิดว่าเราใช้งานไป มันจะทำให้การโจมตีปกติของเราเป็นการโจมตีระยะไกลขึ้น แล้วก็มี damage ที่รุนแรงขึ้นนะครับ แบบนี้เลยนะ ทีนี้เรามาดู damage move อันนี้บ้างดีกว่า ระยะใกล้มันก็จะเป็นสีขาวๆใสๆโปร่งๆแบบนี้นะครับ อยู่ใกล้ตัวเรานะ สามร้อยเจ็ดสิบห้า สามร้อยเจ็ดสิบห้า เจ็ดร้อยห้าสิบสาม นะครับ แล้วเรามาดูระยะไกลบ้างครับ โอ้โห หกร้อย กว่านะ เกือบเกือบสองเท่าเลยนะ เรียกได้ว่าแรงขึ้นมากเลยทีเดียวครับ ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ ซึ่ง move อันนี้ถ้าเกิดว่าจะใช้ให้เต็มประสิทธิภาพก็ตามที่เราเห็นกันนะครับ เราต้องอยู่ห่างจากศัตรูรักษาระยะห่างเอาไว้ให้ดีแล้วก็คอยโจมตีแบบนี้ครับ ศัตรูจะโดน damage ที่แรงมากๆ เรียกได้ว่าจุกกันเลยทีเดียว ส่วนอีก move ก็จะเป็น Play Rough เมื่อเราใช้งานตัวเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นแบบนี้นะครับ ในระยะเวลาสั้น เมื่อเราโจมตีใส่ศัตรูมันก็จะทำการล่องหนหายตัวไปโจมตีแบบนี้นะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณนี้นะฮะ สร้าง damage ต่อเนื่อง แล้วก็ระหว่างที่เราโจมตีเนี่ยศัตรูมันจะติดสถานะชะงักชะงักชะงักเหมือนกับติด mini stun ด้วยนะครับ ทำให้จังหวะนี้เพื่อนของเราสามารถรุมโจมตีได้ แล้วก็ตัดจังหวะศัตรูนั่นเองนะครับผม ทั้งสอง move นี้ถ้าเกิดว่าเราจะใช้งานร่วมกันต้องคอยระวังนิดนึงครับ ถ้าเกิดว่าเราใช้ Aqua Tail ไปก่อนแล้วเราใช้ Play Rough เนี่ย Aqua Tail มันจะถูกยกเลิกไปนะครับ มันจะกลายเป็น Play Rough แล้วก็โจมตีไปแบบนี้นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ Play Rough แล้วเรายังวิ่งเร็วอยู่เราใช้ Aqua Tail ซ้ำได้เลยครับ สถานะวิ่งเร็วยังอยู่นะ แล้วก็เราสามารถโจมตีไกลได้ด้วยครับ แบบนี้เลยนะ นี่ ทั้งวิ่งเร็วทั้งโจมตีไกลครับผม ประมาณนี้เลยสำหรับการเล่น Azumarill สายไขว้ move สายนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาตัวนี้ไปลง rank ให้ทุกคนดูกันดีกว่านะฮะ ว่า damage มันจะแรงขึ้นเหมือนที่ผมโม้ศักยภาพของมันไว้หรือเปล่านะครับ มาครับคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Azumarill มาริลิสายโหดสายเทพ ทุย พูดอะไรวะเนี่ยฮะโอเคครับ ไอเทมผมก็จัดเป็นตามนี้เลยนะฮะ ส่วน Battle Item ก็ X Speed ครับผม เหรียญก็จะจัดประมาณนี้นะฮะ ความสามารถเสริม สี่เปอร์เซ็นต์ Attack ก็คือบวกพลังโจมตีให้เรานั่นเองนะฮะ โอ้โห ฝั่งเราไม่มีตัวแทงเลยนะครับผม มาดูกันซิว่าจะสู้ฝั่งตรงข้ามได้หรือเปล่า แต่ดูจากโปเกมอนแล้วสถานการณ์ตอนนี้มันเป็นรองนะครับ และจากที่ผมเรียกตัวมานะ มันไม่มีใครไปฟาร์มนะฮะ เดี๋ยวดูก่อนละกันนะว่าใครจะไปฟาร์มหรือเปล่านะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมไปฟาร์มเองก็ได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะไม่มีใครฟาร์มว่ะ ผมไปฟาร์มเองดีกว่าไหมอะ ไปฟาร์มเองดีกว่านะฮะ บึ้ง โจมตี โจมตี นี่ stun ไปดิพวก นี่ พุ่งไป เฮ้ย ทำไมพุ่งไม่โดนอ่ะ ทำไมเราพุ่งไม่โดน เฮ้ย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  เดินไปไหนครับเนี่ย โอ้โห เต่า มันฟาร์มยับเลยว่ะเต่า มาครับ ได้มาแล้วควาเทล เต่ามันฟาร์มยับเลยนะ โอ้โห มันไปว่ะ มันหนีอ่ะ มันหนีอ่ะทุกคน ถอยก่อนแล้วกันนะครับ ตบมันดิ เอาพวกเร็ว ทีเดียว โอ้โห ไม่ได้นะ เอามัน เอามัน จะตายแล้วเรียบร้อยครับผม มาดิครับ เอามันนี่ครับ เรียบร้อยครับผม จัดการ ซินเวียนเนี่ย ซินวีออน ซินวีออน ปึ้ง เรียบร้อยครับผม แต่ดังไป ไปครับ สวยงาม สวยงาม พวก สวยงาม ถอยเลยพวก กิวกระจาย กิวกระจายอะบอกเลย ตุบ ตุบ แรงขึ้นเยอะเลยนะฮะ ดูดเลือดก็แรงขึ้นนะ ไปครับ เพลับเรามาแล้ว ปึ้ม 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 นี่ สตันไป สตันยาวๆ โอ้ my gosh เพื่อนเราเอาไปแล้ว ไปครับ ข้างล่างต่อ เฮ้ย ทำไมเขาทิ้งเลนกันน่ะ โอ้ ทิ้งเลนอย่างนี้ก็ เสร็จเขาหมดดีครับ โอ้ my gosh ไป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  เอามันเลยพวกเอามันเลยพวก ปึ้งเรียบร้อยครับผม จัดมันให้หมดเร็ว จัดมันให้หมด โอเค ถอยมา ถอยมาถอยมา โอ้โหขอบคุณครับผมที่ช่วยดันผมมา เรียบร้อยครับผมชาลิศาสตร์เรียบร้อย โอ้ เอาเต่าเอาเต่าเอาเต่า เอามัน เอามันดิ โอ้โหไม่ทันครับผม <coughs> ไม่ทันถอยเลย เลเวลเก้าแล้วฮะ ไปไปไป ซีนวิออนนะครับซีนวิออนนะครับ ก็พุ่งไปดิครับ นี่พุ่งไปดิครับเรียบร้อยครับผม โอ้โห เอาครับเอามัน นี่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 เกซิออนเกเซียครับ เรียบร้อยดิครับ เอาเต่าเร็ว มาเร็ว เฮ้ยมันจะเอาอีกแล้วอ่ะมันจะเอาอีกแล้วอ่ะ เอามันเอามันให้หมดนี่นี่เอามันให้หมดเร็ว จัดมันพวก เต่าเต่าเต่าถอยดีกว่าฮะ ถอยมา โอเคสวยครับผมสวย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  พึ่งต่อเลยพึ่งต่อเลย ไปครับไปฟาร์มต่อนะ โอเคดีอยู่นะฮะเพื่อนเรามาช่วยนะ เกซิออน ฝั่งเรานะฮะ เกเซียกราเซียอุตส่าห์มาช่วยจากด้านบนนะครับ ไป ก็ตามไปดิครับ นี่สตาร์ทนั่นแหละพวกเรียบร้อยครับผม เลนล่างเลนล่าง เลนล่างครับผมรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวพวก โอ้มันไปดังแล้วอ่ะ โอ้โห ไปดังแล้วเหรอไปดังเหรอพวกไปไหนพวก ไม่ให้ไปอ่ะพวก อยู่ไหนอัดไปดิอยู่ไหนอัดไปดิ อยู่ไหนอัดไปดิ ขอดังบ้างแล้วกันนะฮะ ดังคืนบ้างแล้วกัน ยูฮู มาโจมตีพึ่งก่อน อ้าวเพื่อนเราตายทั้งนั้นนะ เอาอ่ะเนี่ยเอาอ่ะเนี่ยมา เอาอ่ะเนี่ย เอาอ่ะเนี่ยไปไหนครับผม เอา เอา สวยดีครับสวยดีครับ ก็ดังยาวไปดีครับอยู่ตรงนี้กันยาวๆ อยู่ตรงนี้กันยาวๆ เฮ้ยข้างบนข้างบนแล้วมาเต่าด้วยครับโอ้โรตอมเข้าแล้วนะ โรตอมเข้าแล้วฮะ มาเร็ว เดี๋ยวซี่ดูไอมานะฮะ ตอนนี้ผมอยู่แรงค์อัลต้าอยู่เลยนะฮะ ยังไม่ได้ขึ้นมาสเตอร์นะครับผม ถอยครับ โอ้เพื่อนเราเล่นดีกันอยู่ว่ะ เพื่อนเราเล่นดีกันอยู่นะเกมนี้นะฮะ ไปฟาร์มก่อนครับ ผมจะเลเวลสิบสี่แล้ว โอ้ my god อย่ามาแย่งเพื่อน โอ้ my god เพื่อนเราแย่งหมดเลยอ่ะ ไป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  นี่ เฮ้ย เอาไอ้ นกเป็ดน้ำก่อน เรียบร้อยครับ ชาลีใส่อีกตัวหนึ่งใช่ไหมเรียบร้อยไปดิ ดังไป ดัง ปึ้ม โอเคแหก เฮ้ยแล้วอยู่ไหนผมไม่มีแล้วด้วยครับอยู่ไหนผมไม่มีแล้วด้วย ต้องรีบไปฟาร์มเลยฮะ แล้วไม่น่าจะทันแล้วนะ ขอเอากระทิงตัวนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้เพื่อนมาเร็ว จัดมันพวก อุ้ยอุ้ยเต่ามาเต่ามา อุ้ย ถอยก่อนถอยก่อน เพื่อนไปไหนหมดโอ้ Holy shit เพื่อนไปไหนหมดช่วยกันหน่อยดิ โอ้โหมาช้ามากเลย โอ้ my god มันจะตายหมดแล้วมาเอาตัวแทงเนี่ยแล้วนกมันก็จะมาเอาอยู่ โอ้ ว่าแล้วผม ว่าแล้วโดนแย่งมานะฮะ โอ้โหไม่น่าไปเอาตัวแทงอะพวก โจมตีมัน ไปไหนครับไม่ให้ไป โจมตีมัน โจมตีมัน ไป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  มาอีกตัวหนึ่งแล้ว มาอีกตัวนึงแล้วครับผม ไป ไปครับลุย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  โอเคมันอยู่ข้างล่างมันอยู่ข้างล่าง เออเพื่อนเราดังได้ฮะ โอ้โหผมไม่ดังไม่ทันแล้วนะฮะ เสียดายมากเลยเมื่อกี้นะ โอ้โดนไล่อยู่สองตัว มาสกอร์น่าจะโอเคอยู่นะ ของมันดังไม่ได้หลายตัวอยู่นะครับลุ้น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  ปึ๊บโอ้โห เสียดายมากเลยว่ะเกมนี้นะฮะอุตส่าห์ทำมาดีตลอดทั้งเกมแล้วเชียวนะโอเคไม่เป็นไรครับผมอ่าเกมนี้ก็ kill ไปสิบสองแล้วก็ assist ไปเก้าตัวนะฮะ damage ก็ แปดหมื่น ประมาณนี้นะครับผมมันน่าจะปรับ Zapdos ให้มันน้อยกว่านี้นะคือเกมนำมาตลอดทั้งเกมพอมาแพ้ Zapdos เนี่ยกลายเป็นแพ้ไปเลยนะครับในเกมนั้นๆผมว่าจุดนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบไม่รู้ว่าพูดไม่ถูกอะฮะ โอเคครับสำหรับ Azumarill หรือว่ามาริลลี่ปรับมาใหม่ damage ก็มันแรงขึ้นจริงๆนะครับผมก็ตามที่เห็นเมื่อกี้เลยนะโดนตบไม่กี่ทีเนี่ยเลือดลดแบบพวบๆกันเลยทีเดียวจุกๆกันไปนะครับเช่นเคยครับถ้าหากว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ คัด